ไปแล้ว สบายดีพี่น้อง ได้มือกล้องได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย มาปิ้งเป็ดอีกกับข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ยบัดนี้ แนวคีบบ่ได้มาเนาะพี่น้อง แนวคีบได้มากับมื้อเกิดเลยพี่น้อง โอ้ ตาแซ่บเลยว่ะ ไปเด้อพี่น้อง กินข้าวป่านำกันพี่น้อง มือกล้องเฮาหากะมาแต่จอดเหล็กจ้ะ น้องชายหล้า พอแล้ว เดี๋ยวสิไปตัด สบายดี สวัสดีครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง กินข้าวป่านำกัน มากับบ่าวหำน้องชายมื้อนี้ ได้เห็นหน้าจะๆเลยมื้อนี้ น้องชายหล้า ไฟมันแฮงโพดบ่บ่าวหำ
สบายดี มา มา ครับ มา หยับมา เข้ามาแม่
เออ เฮานั่งเนี่ย กินข้าวพี่น้องเอ้ย
ตำบักม่วง ตำบักม่วง มึงซิมเบิ่งดู เป็นตากินบ่
ตำบักม่วงแล้วตัวเอง ไปทำมาตำ
เขยกลางนี่อายกล้องพี่น้อง
เอาอัน
นี่ เลี้ยงหนาแล้ว
คักอีหลี นี่
พ่อน้องพี่น้องครับ พ่อน้อง
มา มานั่งนี่
เข้าป่าเลย นี่เขาหน้า
เขาอยู่ป่ามื้อนี้
มา หยับมาเฮ้ย หยับมาพี้
เอาเลย พ่อ นั่งได้
กันบ่เห็นกล้อง
ได้แล้ว
เข้ามาพี้
นอน
หยับมาพี้
ลูกก็นอนเกลือ นอนเท่านี้ ป้าเขานอน เขานอน เอา
นอนอยู่บ่
เออ นอนอยู่
บ่ มื้อแลงก็นอนพู้น นอน
ไปบ่มื้อแลงครับ ห้องเขาโอมมากเลย นอนอยู่ เป็นไปเป็นมา
มันกินมันชื่น
ขาตั้งกล้องบ่ได้มา ใส่ไม้เอา สิบอกเมนูเอาแล้วพี่น้อง แกงหน่อไม้ แล้วก็ลาบไก่ แล้วก็ตำบักม่วง แล้วก็ปิ้งเป็ด
สี่เมนู
อาหารบ้านเฮานะ
เอามาเขาเกี่ยวเลย ห่วงอ่องห้องใส่
เดี๋ยวนี้เลย
ก็บ่ฮู้เนาะ นี่ก็จะตัด ทึกเกี่ยวไปใส่เลยอะ
เกี่ยวซอย
ไปกำหนึ่ง
โอ้ย พอกิน
มันดูเป็ดน่ะมันน้อย
เนาะ บ่ได้เกลือ แล้วมันต้นหน่อย
ของมันเนาะ
นั่น
บ่เกลือจนมันสิตายไปแล้ว ไปกินธรรมชาติ
ทำมันเกิดจะกะตามเพลงมัน
ตั้งแต่นี้ทำมันใหญ่
ดูมัน
มันนึกว่าเลื่อยไปหูได้บ้าน ที่ว่าเลื่อยไปทางน้องเดิน ทำมาผู้เดียวบ่ฮู้ บอกทางก็บ่ฮู้
ถึกเฉย
เจ้าเคยมาบ่ตอน
ทางตรงมันขับไปแล้ว ได้ร้อยร้อย เขาเลยเขาสิยกรับทางตัวนี้ไปหาดอนเครื่อง <coughs> เขาหักเมาจะเฮ็ดจะปีนะฮะ เนี่ยจะได้ดินเขาตัวนี้กวาดกับหัวมันบุกเบิกเฮ็ดเด้อ เขาเอาบนนั้นสิให้อยู่ มันทมเลย เขาบ่ยอมใครจกมาโดด <coughs> ไปมังคันหน้าได้แล้วว่ะ โอ้ ใส่หมวกทองกับคนมาถือเลย คือคำหูประกอบอีก
หน้าหวานงามปานนี้เนาะเขาเนาะ คันมันดำงามกว่านี้เนาะ
ดำมันสำคัญกับโตเทิงขางโตให้ใหญ่นะ กะของย่า เอาก็เหมือนเฒ่า เหมือนเฒ่า พอทำก็งามอยู่
เออ มาแต่พู้น มาตัดซุ้มบ่
บ่กะโตนี้
ตัวดำนะ
หัวใหญ่แม่น มันหวาน
มีจานซุปบ่ได้เห็ดบ่ปีนี้
เฮ็ด
มันต้องสุก
สุกนะ
อืม
แต่สุกมันทันหมด
อืม
มันบ่ยกเขาซอยต้องกิน มากินมาแต่ค่ำ เด็กๆ
มันบ่กันมันเฮ็ด
คือน้องใหม่มันกลายนี่
บ่
บ่คือแกงคือแกงตัวนั้น
อืมทำไปเอาอีกไหม
ได้
เรื่องนา
อืม
เบิดแล้วพอนะ
คือมาลายบ่แม่นบ่
เอาอย่างเงี้ยแกล้งคุณบอก
อืม
คือบ่ลายแม่
อืม
ใช้สวยของฉัน
แกงใส่
ต้อง
เอาเขา แจ้งเขาแบ่งให้
อืม ลายอยู่บ่
กินนำกันเนาะเอาได้เนาะ เรื่องแซ่บ
คือว่าเต็มขู่เอ้าไม่
งั้นดูถ้วยมันน้อยเอามาได้น้อย
อืม บอกง่าย
อืมถ้วยมันง่าย
เดี๋ยวคุณ ไปเช็ค
ถ่านมันยังต้มน้ำมันก็กินอย่างกาแฟนี่กาแฟนะ ใช้ยาก
เนาะบางนี่
มันเล่นเล่นแล้ว
หลัง
มันเย็น
อิ่มเลย
มีแกงหน่อไม้แบบ มีแกงหน่อไม้แบบปิ้งสเปซ
ต้องส่งเสือถูกเสือแล้วคุณ
งอมันนะเถอะ
ห้องจะห้องบ้างเสือถึงว่า
งอมันนะ มาดิ
ลม มันเลยบ่ฮ้อนไม่เกี่ยวกัน
อืม
เกี่ยวกับมันลม
ลม
มันเย็น
ไอ้หมักมี เอาของออง
ผมมองมีผมมอง
เดี๋ยว
ของออง
มี
เอา
เดี๋ยว
มีเอาของไปเลย
เอา
เอาไปเห็น
ไปไง น้องมี
ดูสัตว์อย่างน้อย
ไปเลย
ตอน
ใช้มีดผ่า
กี้เอง
ต้องเด่นครับ
กี้พอห้องห้องแล้วห้องเฮาเหรอ
อ่า
นั่งเนาะเอ้า บอกทำว่าใช่ไหม
หึ
เขาเกิดห้องครับโอ้แม่นเนาะก้อนไก่เนาะ ມີສອງໄກ່ພີ່ນ້ອງ.
ມັນໃສ່ມີດເຂົາກິນໃສ່ແລ້ວຫຳ.
ເອົາໄກ່ ໄກ່ປາດນະ.
ຄັບ ຕ້ອງ
ປາດ.
ຈັບບັກໜຶ່ງກໍໄດ້ມີດນະ ໃສ່ໃສ່.
ນີ້ແມ່.
ເອີ ພີ່ ນີ້ໄດ້ໄກ່ປາດເອົາ.
ພີ່ ນີ້ ນີ້ ນີ້.
ໄວເນາະ.
ມັນມັນເນາະ.
ເຂົາເຈົ້າກິນໄວເນາະ ເຂົາບໍ່ຕົ້ນເຂົານະ. ອີ່ມນະ.
ເຮົາກິນຄຳໃຫຍ່.
ມາເປັນໜ້ອຍ ໂຕມາໄດ້ເປັນ
ເປັດນ້ອຍແຊບ.
ນີ້ນີ້
ບໍ່ຍາກເນາະ.
ໃຈດູ.
ເຂົາວ່າເປັດນ້ອຍ ເຂົາຈຳນັ້ນຄາວໂຕະນະ ເຂົາປີ້ງເອົາຊະ ແຊບ.
ແກ່ເຕີບເລີຍແຫຼະ. ນັ້ນໄປກິນຫ້ຳຢູ່ນັ້ນເດ້.
ຫ້ຳມັນ ຫ້ຳມັນແພງບໍ່ສູເກືອ.
ຈົນມັນເຮົາມາເກືອມັນຈະໃຫຍ່. ຊ່ອງນີ້ ນີ້ຄັບ ຊື້ມາໃໝ່ດິ ບໍ່ໄດ້ໄຂ່ດິ ໜ້າແດງ ຄົນໂດດເລີຍ.
ໂອ້ຍ ກິນເຂົ້າກ່ອນ. ເຂົາເອືອບປາແດກໜ້ອຍໜຶ່ງ ເອືອບອັນແປ້ງນົວ ເອືອບໝາກພິກປົ່ນ ຢາກມັນຄາວ.
ເບິ່ງຊີ້ນເປັນເບິ່ງ ແກ່ແລ້ວ. ຊື້ມາແຕ່
ແບ່ງຍັງມານຳ
ມັນເລົ່າ
ບໍ່
ເຈັດໝາກ
ໃຫ້
70 ພັນ ມີແຕ່ໝາກໃຫຍ່
ຍັງກໍຈັກ
ມີເນຍ
ຈັກໝາກ
ສາມ.
ເອີ
ຂ້ອຍໄປກໍບອກຫຳວ່າ ຂ້ອຍເອົາຫຳກໍຊິໄປນຳ.
ມັນເຄີຍມາ ມາເປັນທະເລ ໂອ້ ມອງກັນມາ ມັນນີ້ຢ່າງນີ້ ເຫັນນີ້
ມື້ກ່ອນມາກໍນອນແຖວນີ້ແຫຼະ
ນອນ ຜູ້ສາດນອນເຫັນ ບໍ່ເຂົາກ້ອງເຂົານີ້ນອນໄດ້ເດ້ ມັນໂອ້ໂຫເດ້
ນອນ
ຄວາຍອຸ່ນເປ້ແຖວນີ້ ຄວາຍລູກເຫັນເຫັນແຖວນີ້
ເປ້ມັນຢູ່ຕິ ບໍ່ໄດ້ເປ້
ເປ້ ມື້ໜ້າເຈົ້າເປ້ມາ.
ບໍ່ໄດ້ບໍ່ຫຳນອນບໍ່?
ນອນແຫຼະ ມື້ອື່ນຊິມັດເຂົ້າ.
ໄປນອນແນ່ແມ່.
ກໍມັນຈະເຮົາເອີ ມີໃຜ?
ຊິຮອດແມ່ຮ້ອຍບໍ່?
ແມ່ນກໍພໍ
ຢວນນອນບໍ່? ເຮົານອນຢວນກໍເມືອນອນຍັງຢວນ. ຊວນຈະບໍ່?
ຍິງໜູ.
ຄືນບໍ່ໄດ້ໄປບໍ່? ຄືນນີ້ຈະຢູ່ຈັກຄົນ?
สองคน ชุมข่อยนะ
ไปอยู่มา
เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอลาไปส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
เบิด แซ่บ
แซ่บคัก กินข้าวอยู่ป่า อยู่นา
แซ่บ
สบายดี ขอบคุณหลายๆ ครับ